มาดึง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 
ดึงดึงดึง ดึง ดึงคอยนี่
ดึงคน ดึงคนให้หลายเดียวนี่
เออ
มาขึ้นมา
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละแม่ปฏิพายละแม่
ไม่ปลาเค็งไง ไปว่าอยู่ขอจับถูกปลาเค็งอยู่
ปลาดุกดำที่เข้าไปในหันอีหลีหันเลยโอ้ยแต่มันถือชั่วมือเนาะ มึงเลย
คุณน่ะ ปลาดุกดำบักนิโก
อ่าบักนี่กู
เอา ดึงขึ้นมา บ่ได้แล้วนี่หามบ่ได้ ลงมา
ไปขึ้นลูกไปที่เก่าลูก
เจ้าดึงไว้ตึงๆทุกคนที่ซาวลง
เออตึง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  ตึงละตึงละ เอาเข้าไป อุ้ย
อ่า
ที่บุได้บอกว่าในบาทเดียวเกือบหอด
ยกขึ้นเลยดึงไง วางก่อน
เอาขึ้นมาขึ้นมาคนค่ะดึงดึงแหนี่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยว เราตั้งท่ากัน รอบนี้เวียงกันเทิงเลยเด้อ
เออเอา
เรียกแมงบ่ขู่ขึ้นยังบ่ได้ หนึ่ง สองสาม ฮะ
ไปลุงเราไป เบิดแห้งแล้วคอย ลาลอยไปทั้งตัวตน เอ้ย
เอาอย่า
ไปเบิ่งพุ่นแล้วสิปลดปลาแล้วพุ่น
เคิม น้องสาววานนั่นแหละมันบ่กินดอก
ไปเบิ่งพุ่นแล้วปลดปลาแล้วพุ่น
เอามาติ่มใส่น้ำหมูมันนี่
คิมหันพอแล้ว
ดึงขึ้นอีกดึงขึ้นอีก
ยกเพลุกขึ้น
มันเปลืองอาหาร
โอ้ยปลากระโห่แต่ละเม็ดไง
จับดูนี่มาจับพี่
โอ้ยทับกระโห่พร้อมบ่หัน
ที่คอยยกขึ้นปีนออกไหลออก
แม่นแท้ๆ นี่มันปลาคอที่ตัวเงาๆ เกิดเอาไปมาที่ต้นปอ เอาเชือกแหไปมาที่ต้นปอเออมานั่งเสือเปื้อนไปเลย
ย่อขึ้นดู
เงียบออกเด้อ
ย่อขึ้นดูย่อขึ้นดู
คอแห้งสีดแห้ง
เออพอพอพอ
คอแห้งสีดแห้ง เบิ่งบ่เป็นอันเอาเลยได้เสือผ่าเนี่ยบ่ไม่จ้อย
เอาน้ำมาถอกใส่
เต็มเบิดเลยค่ะ
น้ำมาถอกน้ำมาถอกใส่
กิมหางจะไปใกล้เพื่อน ปลาที่ตาย
เออ นี่ประคออะไร
เออให้ว่าตัวเงาๆปลาคอ
เออได้ปลาคอแล้วไม่เห็นโตแล้วบัดนี้
เฮ้ยปลาเน่า
เซ็ต
ปลาเน่าปลาคอเน่าซะพัดจังเหม็น
สายมันสายโอ้มันเป็นอย่างสายอันนี้เหยียบมันได้นี่
อ้า
เหยียบมันได้นี่
อะไร
นี่เหยียบมันนี่ปลานี่
เอาไปเฮ็ดปลาแดก
เออ
พ่อ
ปลาคอมันหลาย
คืออ้าปากกว้างๆ
ฮะ
เซตอยู่ในแง่งอันบอลกระสร้างตะเข่งละ
เออ สร้างสายหนีหนีมันหึกนั้นหึกขี้ตมนี่นะเข้าใจบ่คิมหัน
คิมหันออกไป
ดูดิปลาเค็งใหญ่เห็นบ่นี่
เร็ว
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเอาไว้หาลาไว้หาลาอย่าออกมา ตั้งนะโอ้เหม็นขนาด
มีนปะ
อืม เป็นยังจังตายบุล่ะ
มันเศร้าหายใจ
เอาออกไหมถุงเอาออกไหม เอาถุงออกเอาถุงออก โอ้ย
อืมมันนี่
โอ้ยบ้าหน่านี่กับกูบ่อยากมาใกล้
ที่จะบักใหญ่ๆเออ
อือ
<laughs> เออ
ท่านใจแล้วแบบนี้
อืม
แม่ปังไว้โอ้ยเอาอีกแล้วไปอีจนกูฮะ
อืม
แต่
นี่ได้หาเลย
แต่จนก็มี
เออ
ปล่อยลงแล้วก็กิน
ไปอีจนอีรวย <laughs>
เออจระเม็ด
เอาจานเม็ดเอาไปไหมเอาไปไหม
แต่ยายเที่ยวนะ
ว้ายสิเคาะน้ำอยู่นี่น้ำเหม็น
จานเม็ดเอาไปปล่อยไหม
เอา น้ำกระเม็น
เอาใส่กระตานี่ให้ลูกไปเทลง
เอาจับเลย จระเม็ด เอาอ้างจ้อยนะฮัน
อืม
บนตัวเป็นโล่หมดเลย
เออ
อ๋อ
อืม
โอ้
โอ้โอ้
ปล
ย
โอ้โอ้ย
า
เอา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 เต้นแห้งเต้นกา
เอาเอา จับแม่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 
มันที่ตายใช่ไหม
จับแม่จับแม่
มันสิตกลงสระก่อนหั่นน่ะ เคลื่อน
เอากล้าจับ เอาเทียมไปจับแบบแม่ ไปยังไง ไปจน
อืมปลาจวน
วักนิโกตัวนี้
อ่าบักนี่กู
ปลาดุกดำ
อืม
ไปไปไปมาให้เอาเก่งมาไปเอาสิ่งมา
ไปเอาไปขึ้นแม่ทีอันเทแม่ทีล่างปลาให้มันแล้ว
จอย ละเม็ดไง อ่า ไป นี่โยนในสิมันจังบ่เจ็บ
พอบ่ล่างสิได้โอเมนก็ได้แท้
หืม
ที่หาจะเอาลากขยางมาเป็นลูก
นะ
เดี๋ยวเอาขวดน้ำเร็วเร็วเร็ว
ใส่นี่
ไปแม่
ได้สั่งไปให้เขา
ไปเร็ว